ฟรียอยและ Copper สอง in หนึ่ง ผู้ช่วยเรื่องสายพ่นยาที่คุณต้องการ เบื่อไหมกับสายพ่นยาที่พันกันทุกครั้งที่ใช้งาน ตอนนี้เรามีตัวช่วยที่จะจะแก้ปัญหานั้นได้อย่างง่ายดายนี่คือฟรียอยและ Copper สอง in หนึ่ง ที่จะทำให้การพ่นยาของคุณง่ายและสะดวกขึ้นหลายเท่า คุณสมบัติเด่น ป้องกันสายพันกัน ด้วยการออกแบบพิเศษที่ช่วยให้สายพ่นยาหมุนได้อย่างอิสระ ไม่มีพันกันอีกต่อไป เกลียวพ่นยาไม่เสีย เกลียวที่ทนทานและคุณภาพสูง ช่วยป้องกันการเสียหายจากการใช้งานบ่อยๆ ถอดเก็บได้รวดเร็ว การออกแบบที่เน้นความรวดเร็วและง่ายในการถอดเก็บช่วยประหยัดเวลาและแรงงาน ช่วยหนุน ไม่ต้องกังวลเรื่องความเข้ากันได้ เพราะเราออกแบบให้รองเข้ากันได้ทำไมและแคบทุกยี่ห้อทำไมต้องเลือกฟรียอยและ Copper สอง in หนึ่ง สะดวกสบาย หมดปัญหา